Abiya Amira Family
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาส่งพี่ตาลค่ะ
ส่งที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
บอกที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
สนามบินดอนเมืองค่ะ
อยากให้พี่ตาลกลับยัง
ให้พี่ตาลกลับไปยัง
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ คิดถึงพี่ตาลไหมคะ
คิดถึงค่ะ
อืม
สนามบินนะคะ
ชอบไหมคะ อยากบินไปด้วยปะ
อยากบินไปด้วย อยาก
พี่ตาลเขาได้นี่แล้ว อยากให้พี่ตาลมาใหม่ไหม
อยากให้ไหมคะดูกล้องนู่นค่ะ ที่แม่แม่ค่ะ
bye bye ทุกอย่างเลย หางด้วยเหรอ อามิล่าอยากไปไหมอยากขึ้นเครื่องบินไหม จะร้องไหม
อังรับ
ไปแล้วเครื่องบิน อุ้ยขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ทำไมตอนไม่มีอยู่กับพื้นก่อนนะคะ
ก็ต้องค่อยวิ่งก่อนแล้วจะได้มีแรงขึ้นไปไงคะนู่นขึ้นไปนู่นแล้วบ๊ายบายเครื่องบินก่อน
บาย
<laughs> ไปก่อนก่อนบ๊ายบายพี่ตาลก่อน บายพี่ตาลมาใหม่นะคะ อามิล่าไปกอดก่อนไปกอดพี่ตาลหน่อย
กลับแล้วนะคะ
บายบายพี่ตาลไปบายบายพี่ตาล
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เบียร์ด้วยนะคะ